สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆพบพ้อกับเจ้ศรีเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ยังอยู่ที่สวนเจลานพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเมื่อวาน ยังไม่ได้กลับค่ะ ว่ามื้อนี้สิลงตอนเช้าๆ แต่ตื่นมาอากาศขึ้นมาหนาวแต่พี่น้อง เจลานก็ตื่นลงมาสวนแต่เช้าเลย อันนี้คือสลัดของนางนะคะ เขียวสะอุ่ม อันนี้นางเอาออกมาจากแปลงนี้ แล้วก็เอามาปลูกลงแปลงนี้สองแปลงนี้ อันนี้นางสิลงมาเฮ็ดหยังอีกคะ นางจะลงมาทำอีหยังต่อ นางสิลงมาจูดขี้เกียจบ่ฮือใดคะ อันนี้คือเอาไว้เอาดอกหรือว่าอย่างใด ฮัลโหล สวัสดี Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ
เช้าอรุณเบิกฟ้า
ตอนนี้
อรุณสวัสดิ์
ตะเวนกำลังสิขึ้นค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ต้นหอม
หอมปล้อมบ้านเราไง
หอมป้อมบ่ กำลังขึ้น
หอมป้อมน้อยบ้านห่ำ
แล้วเช้านี้คุณตื่นลงมาแต่เช้าจะมาทำอะไรต่อคะ
จะมากับดินจะมาโยงดิน
จะลงอะไรอีก
จะลงสลัดสลัด
ช่วงนี้สลัดพอได้ขายอยู่บ่คะหรือว่ายังไง
มันก็มีออเดอร์อยู่แบบสิบสามพันแต่ว่า
สิบสามพัน
สลัดแต่มันทำได้ไง
โพดโพวงหมูบักแตง
เลยก็ เจ้าของก็สบายแน่เลยออเดอร์ยังไม่รับมือ
<laughs> โอ้ย จะเป็นเย็นเป็นยากพี่น้องเอ้ยตอนอากาศตอนเช้าๆกะ ของลุงอ้วนก็บ่ยังบ่มีหยังผักก็ได้มีแต่ผักต้นหอมเฒ่าค่ะ ช่วงนี้ผักไม่ได้ขายบ่มีออเดอร์เข้าก็ยิงแขวค่ะ
เขาต้องการแต่ห้องบัว
แหน่บัดยามบ่มีแล้วต้องการแท้ๆ
จอก
มันเป็นตาสร้างเลยเนาะบัดมีเป็นนานเป็นแปลงเต็มอุตื้อตี้อยู่ไม่ซื้ออ้ายคือมะนาวแท้ผู้ข้านี่ว่าสิลงแต่เช้าขี่รถมันสิบ่สั่นแยกๆบ่คะหนาวจริงๆขณะนี้หกโมงกว่าๆ
เซฟอะไรเขาขโมยไปแล้วนี่เลิกแต่เซฟหน่อยนี่
ตะเวนกำลังสิโผล่ ฮะ มีขับโจรเหรอ
มีโจรขโมย
<laughs>
ขโมยเสียไปแล้ว
มีมีขโมยมาลักเสียมนางว่ะซุมพวกงมหอยเนี่ยแมันบ่พวกงมหอยน่ะ
สงสัยคงผมหอยหรือ
เอองมหอยซื่อๆก็บ่งมลักฮอดเสียมว่าซั่น
เราก็เตรียม
เออโหดโพ
ทำเราก็เดือดร้อนไงนี่มันก็ไม่
เอาแล้ววันนี้ไม่มีเรื่องเล่าเช้านี้เหรอ <laughs> ไม่มีหรอคะ
เรื่องลักษณะนี้
เรื่องแล้วใช่
ยังไม่มีค่ะยังโมโหเสียมหายเลยค่ะ
<laughs> เอ้าก็มันเรื่องเสียหายน่ะดิโมโหเสียหาย พูดว่าเย็นว่ายากมื้อนี้ว่าสิไข้แน่กันยังแห้งก็เย็นจ่อยพี่น้องเอ้ย
มันก็หยุดจ่อย
ท้องฟ้าในโล่งอยู่ค่ะแต่ว่ามันโอ้โหมันหนาวเหน็บเป็นกเดือนหนึ่งเดือนสอง
ถ้าแดดออกก็สิอุ่นอยู่
แมนก็ตอนนี้ตะเวนกำลังจะขึ้นแล้ว
แกเป็นไงบ้างล่ะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างล่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นไรก็นอนหลับสบายนะ
อ๋อ
อืมก็โอเค
คือว่าได้กินของเหรอ
อะไรของของเราไปกินวันก่อนเมื่อคืนไม่ได้กินของ
ไม่ได้กินเหรอ
อ่า
ไม่กิน
<laughs> ตะเวนกำลังขึ้นโผล่เพลแล้วค่ะลุงอ้วนยังไม่ตื่นค่ะเพราะว่าแกบ่มีสวนผักให้คอยลงมาหดเพิ่นก็เลยตื่นสวยๆค่ะ
หรือว่าแกนอนไม่หลับ
ลุงอ้วนเหรอ
น่าจะนอนไม่หลับเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะนอนไม่หลับอ๋อนี่นะต้องลุงอ้วนแต่ว่านี่เราลงผักอย่างนี้เออเราลงต้นหอมนะ
หอมบัว
ลงต้นหัวหอมบัวแล้วอันนี้นะมันก็ยังบ่ทันได้ขึ้น
กำลังออก
ฉันก็จะมาทำงานเก็บขี้วัวที่ที่บ้านต่อนะคะลงไปนี่ก็ได้คิดหวยให้เขาเสร็จก่อนโอ้โหเขาถือเลขคือบ่นะคะน่ะบ่มีเงินจ่ายค่าเลขค่ะอีกยิงแขวโอ้ยเจรานบอกหวยมือขึ้นมือวานนี่พี่น้องเอ้ยนางว่าโอ้ยมันจะคืออยากออกเลขกันเลขแมวบ้านนี่สิเลขห้าโมงนี่แหละว่าพอข่าวเปร่งออกเก้าสี่ <laughs> จะเป็นคิวควงอีไตรอนยามหาว่าใส่ใจนั้นออกดีแท้ๆขันเมื่อใดที่หาวันใจจดใจจ่ออยากซื้อเลขนั้นถามนะกาประจักประจักนางว่ามือหาว่าได้ใส่ใจแล้วนะก็บอกประแจะโลดถูกแล้วนะอกอ่างทางใจ
ราคาบทสบายไหมราคาเดี๋ยวทำอยู่พันคิวเด้อ
แล้วเมื่อคืนบริฟันเปล่า
ฟันเมื่อคืน
ฟันอะไร
ฟันเห็นกองเข้าใหญ่
บอกหรือว่าฟันว่านอนบ่หลับ
กองเข้าสิพันได้พันได้ตีพันได้ฟาดได้กองที่หาหามาได้ละหามาคูณขึ้นคูณขึ้นนี่
กองเขา
เริ่มเทิมกองโอ้สวย
คอยนะฟันเห็นกองข้าวแต่ก้าวหนึ่งเลขควายกับเลขนุ่ม
ก็ยังควายอีกนี่ฮะ
อีหรือเปล่า
เออ
จากนั้นสาถ้าหาฟันก็คือกัน
ยังควายมันได้ออกพันสองสองอย่างนี่ควายก็แมววันนี้แมวออกก็ยังควาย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 
<laughs> อ้างทางใจ
ว่าเขาเป็นเมื่อยสุขภาพบ่แข็งแรงโอ้ย
อืม อุ้ยตะเวนกำลังขึ้นแล้วค่ะ ตะวันละฟ้าท้องฟ้าเอาตะเวนละฟ้าป่ะมันสิขึ้นบ่มันสิถือบ่ตะเวนขึ้นปัจจุบันตะวันละฟ้า โอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะตื่นเช้านี่ก็เลยพามาชมสวนเจลานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮิงๆตื่นขึ้นมาหาเพิ่นแล้วก็ได้แล้วก็จังสิได้อวยโง่เมือหัก
เด็กก็ไม่มีอะไรมากมาย
ชี้ให้มันแดดออกก่อนค่ะเพราะว่ามันหนาวหนาวแฮงค่ะหนทางลงทางอันบ้านเอื้อยนี่ก็โอ้ยมีแต่คลื่นสึนามิค่ะฉันละเมื่อยอุกอ่างทางใจนะหนทางฝนตกมือเดียวนั้นมุนเบิด
ใส่ย้อนอันบนอันใส่อันฝุ่นน้อยว่าน้ำคนน่ะ
ของเพิ่นวะ
เพิ่นประมาณสาวซอกของเพิ่นน่ะมาที่นี่ปลิวไปใส่จะเบิดเลย
ของเธอน่ะปิวใส่
จะได้ฝุ่นบ่
ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นนั่นแล้ว
โดนแปดอุดตูด
อ้าย
ฮะ
ขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วค่ะเอาขึ้นมาแรงๆค่ะลึกกล้าๆหน่อยค่ะ
โอ้ยลืมอันนั้น
ฉันหนาว
ถอดปลั๊กเสียบไผ่ลืม
แต่เมื่อคืน
เออขับรถถอดมามา
เอ้ ยโอ้ยมือวันว่าในเพิ่นผ้าสอดกุ้งพี่น้องโอ้ยเจ็บบดโกหู
เอาน้ำนะ
โหดโพมานางทันว่าอุ่นลงลงน้ำนางอุ่นนางซีตีนฟูจะจอยเนาะมันก็จะตายแล้ววะ
อุ่นได้ลงน้ำนะ
หือเจ็บบดโกหูนี่ข้างสัตว์กับกับเขามีแต่นางทมกระดูกเห็นเนาะบัดผู้ผู้หนึงพันว่ามีแต่เนื้อ
ให้มันล้วน
อืมเนื้ออะไรคล้ายๆมันบัดผู้ผู้จอยที่มันจะตายโอ้ย
ๆเพิ่น
โอ้ยขึ้นมาอีกขึ้นมาขึ้นมาแห้งๆฉันหนาวขอไออุ่นแน่แล้วแปลงนี้คือบ่ได้อันท่านได้อันไหนจักเทื่อบ่ไอ้ล้าน
ได้
เพิ่งบ่ได้สิเอาหัวเอาเหียฉันพอเอาบ่
ได้ยังเคี้ยวอยู่
เอาจนมันก้อยมันมานั่นมันพุกคักๆพุ
เคี้ยวจนไปมันตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยแต่ว่างามสะอ่อนสลัดนี่เด้ตัวเพิ่นปลูกใหม่นี่สะอ่อนจริงๆขึ้นช่ายก็งามงามพระขึ้นช่ายได้บ่ได้อันขายบ่
ค่ายตาผ่านที่
โอ้ยจะแม่นเด้เนาะ
แต่ปุ๊บเขาว่าว่าจะมาซื้อไปยัง
เออบัดนั้น <laughs> บัดมันเฒ่าผู้บ่บัดมันเฒ่าผู้บ่จักสิมาซื้อไหมค่ะค่ะเออปลูกไว้ซื่อๆนี่แหละว่าท่านได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบาทนั่นแหละกับบาทนี้ <laughs> บาดเพิ่นสิมาซื้อแล้วมันก็เฒ่าหมดแหละค่ะขายบ่ได้แล้วเนี่ยก็ขึ้นช่ายงามๆนี่มาซื้อแน่กำละพันกีบบ่เงินอะไรกำละพันกีบบ่อันนี้ก็อีหยังคือมุงอันให้มันอยู่
เพิ่งบงเมื่อวานนะ
อันนี้สลัดอะไรอ่ะ
สลัดกรอบเจ้าค่ะ
สลัดกรอบเหมือนกับหมูกรอบใช่ไหมบ่เหมือน <laughs>
สลัดไฮโซเจ้าค่ะ
อืมมีสลัดกรอบสลัดไฮซอกไฮโซแต่ว่าบ่มีผู้ใดมากินมาซื้อไปกินบ่
เขายานมาไฮโซ
อ๋อมันไฮโซเกินมันราคาแพงแล้วเขาบ่กล้าซื้อเอาไปกินบ่พี่น้องป้องป่ายเอ้ยมาแน่กว่ามาอุดหนุนนางแน่อ่ะนางบ่มีเงินพอสิได้ไปไอ้นั่นแหละได้หิวทางร้อนซ่อนแสกับหิวพอตายทั้งหิวเงินเออ
มูเงิน
สิบ่ยิงแค้วแล้วบ่ขนาดนี้นะปลูกผักเป็นอาชีพมาขายก็บ่ได้ขายนี่มันเมื่อยเด้เนาะ
แพงตายแต่ยังยานแพงจะหมด
<laughs>
ยกเว้นผักราคาถูกสุด
เออผักผักคือว่านั่นแหละผู้ใดก็ปลูกผักเนาะผู้ใดก็จักสิเฮ็ดอิหยังก็ปลูกผักปลูกทั่วบ้านทั่วเมืองก็บ่มีผู้ซื้อคือว่าแล้วโอ้ยมันหลายซื้อก็ซื้อค่าราคาถูกๆก็เลยเนาะ
สไลด์กันราคาสิบเอ็ดพันขึ้นสิบห้า
อืมจังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นางในเด้อค่ะพี่น้องอันนี้นะเอาดอกมันได้บ่คะ
ได้ค่ะเอาดอกมันละค่ะ
หรอสลัดนะบ่ได้ขายแล้วก็ปล่อยให้ใหญ่เป็นตึกคอนโดอยู่นี่นะคะจนเทินเจนเทนอยู่สิไว้เอาดอกนางว่า
สลัดไทยอะ
เอาแนวค่ะตอนนี้ตะเว้นขึ้นแล้วพี่น้องเจซีก็สิได้อันอวยละลงกลับบ้านก่อนนะคะขึ้นมาข้างอ่างแรมตั้งแต่มื้อวานนี่เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่นนี่ก็สิประพอพ่อเดือนแล้วบ่จักเอาเป็นว่าอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจล่าและก็ลูกอ้วนเนี่ยเด้อค่ะช่วงนี้ผักบ่ได้ขายค่ะมีแต่นางตรึมแปรไปตรึมแปรมาอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีและก็เจล่านนะคะเจซีก็สิตายแล้วบ่ตายแล้วนะคะณตอนนี้
เดิน
<laughs> มาจ่ายค่าหวยเขาเมื่อวานหน่อยนึง
ตายหนาวนะเจ้าค่ะตายหนาวแล้ว
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สบายดี
โอ้ย หนาวได้ขึ้นมาแห้งๆ